เมื่อคืนนี้
มาจากรัตภูมิครับ
รัตภูมิแล้วมาไงกัน
ครับ
เมามาจากรัตภูมิ แล้วมาเที่ยวหาดใหญ่ หานะ แต่จะกินต่อเหรอ
ไปกินต่อ
แล้วเอาพันหนึ่งไปทำอะไรต่อ ได้ไปเท่าไหร่
ได้พันนะ
พันเงินเงินก็พอมีกินอ่ะนะ
ไม่พอใจกับพ่อเลี้ยง
อ๋อไม่ถูกใจพ่อเลี้ยง เลยผิดไหมผิดรับผิดนะอ่ารับผิดก็ว่ากันตามกฎหมายนะเอาเนี่ย
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกปีแล้วแล้วเป็นขาไปเลยขาเรา
ลมรถเผาหัว
ลงรถ ผ่าหัว
ข้าง ไม่เนี่ย
ฮะ
นี่แหละครั้งแรก
ครั้งแรกจริงๆนะ
ครับ
อืมเอานะก็โอเคอันนี้บอกผิดลง
เลยเลยอะดังต้นนะ
ตั้งต้นอะไรก็
ถือก็จ่าย
เปล่าสู้ไม่เลย เจอกลับไปทางเปล่าเลยเลย
พี่ตา ตัวจริงเสียงจริงเสื้อตัวเดียวกันสีเหลือง
ครับ ครับผม
เก่ง กินอะไรเมาอะไรนะ
เล่าป่า จากบ้าน
เหรอ
ครับ
อ๋อ
ผมคนละใหญ่ขนาดนั้นแต่คนละแต่
นะ
ห้าสิบหล่นหาย
น้ำเลยครับ น้ำร้อนไหม น้ำร้อน
ไม่นับที่นะครับ
บักได้ไหม
ฮะ